ตะไคร้ พริก แมงงอด อ่อน หอม น้ำเปล่า ครับ ผัดแย้ นี่ ผัดแย้เด้อ ผัดเตี้ย ผัดซ้ายนี่ โอ้ย เตี้ย แซ่บ เมนูนี้ได้ข้าวเหนียวร้อนนะ จวด นี่ก็ผัดแย้ ผัดเตี้ย นี่ โอ้ ใหญ่ๆ เลย นี่ต้มปลาฝีมือเด็กน้อยนั่นแหละ อ่ะ มา มาลง เอาข้าวนี่เอามา แต่ปลานี่จริงๆ หมานนะ เอาจริง แต่จริงๆ หมาน ไอ้เขายกไปรอบ ชิมดูเอา ต้มปลาน่ะ ไอ้เหี้ย เอา อร่อยด้วยนี่ ข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดี